ได้เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน เมื่อถึงฌานที่สี่แล้ว พระศาสดาบอกว่าเธอสามารถน้อมจิตไปสู่ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณอย่างรู้อดีตจุตูปปาตญาณญาณอย่างรู้อนาคตจตุตฌานคือฌานที่สี่เป็นจิตที่ควรแก่การงานเธอจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกนะโยมคิดดูว่าผู้เจ้านั่งสมาธิเฉยๆผู้เจ้าสามารถรู้ระดับของจักรวาลว่ามีสามระดับนะกำหนดจากแสงดวงอาทิตย์ส่องไปได้ไกลเท่าไหร่ทวีขึ้นไปอีกพันเท่าเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุทวีขึ้นไปอีกหนึ่งพันเท่าเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุนะ ผู้เจ้าสามารถรู้แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกนะ พรหมเกิดมิจฉาทิฏฐิว่า ไม่มีภิกษุรูปใดขึ้นมาสู่พรหมชั้นนี้ได้ผู้เจ้าขึ้นไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมเลยนะ พระโมคคัลลานะเอ๊ะผู้เจ้าไปไหนขึ้นไปบ้างนั่งสมาธิบนหัวพรหมแต่ต่ำกว่าผู้เจ้านิดหนึ่งนะพระมหากัสสปะเอ๊ะผู้เจ้าไปไหน ปุ๊บขึ้นไปบนหัว